กราบสวัสดีทุกท่านนะคะวันนี้ก็พบกันอีกแล้วนะจ๊ะกับช่องเหมยลี่สล็อตนะคะวันนี้เหมยลี่ก็จะพาทุกคนมาเล่นเกมขุมทรัพย์แห่งแอสแท็กนะจ๊ะหรือว่าเกมที่รู้จักกันในชื่อสาวถ้ำพีจีนั่นเองนะจ๊ะวันนี้นะก็พกทุนมาแบบค่อนข้างที่จะเอาใจคนสายทุนน้อยนิดนึงนะคะ100 บาทนะคะร้อยเดียวก็เสี่ยวได้ปะมาดูกันนะว่าวันนี้100เนี่ยจะสามารถปั้นให้แบบ ไปถึงแบบเท่าไหร่หรือว่าอาจจะหมดตัวที่100ก็ได้นะอะไรก็เกิดขึ้นได้เนาะทุกคนเนาะโอเคสมัยนี้ต้องเริ่มที่ bet 10 บาทนะคะเพราะว่า รู้สึกว่า ทุน100อ่ะแต่10 บาทนี่ก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะจริงๆอ่ะแต่เราแบบว่านิดนึงไงเราวัดใจกันได้นะเราวัดใจกันได้นะ โอ้โหได้2 บาท อุ๊ย แตกไหมอะ โอ้โหแรงมากแล้วทุกคนตอนนี้นะคะ ตอนนี้เหลือ4 บาททำไมมันรวดเร็วอะไรอย่างนี้นะโอ้ทำไงดีต้องลด bet นะคะเป็น2 บาทนะเพราะว่าไม่ไหวจริงๆนะคะเพราะว่ามันแบบ เจ็บหนักเจ็บหนักนิดนึง โอ้ยเป็น2 บาทไป เริ่มเลยนะคะ อุ้ยโชคดีโชคดี โชคดีเอา ใจคอไม่ค่อยดีเลยนะคะ เท่าไหร่อ่ะเท่าไหร่อุ้ยโอเคนะโอเคนะโชคช่วยเฉยโชคช่วยเฉยแตกรางวัลก้อนโตเฉยเลย รางวัลก้อนโตเฉยเลยแต่เรายังไม่เพิ่ม bet นะคะเพราะว่า bet มันจะเยอะกว่านี้ไม่ได้นะโอ้โห100 บาท เกือบแล้วไม่น่าห้าวเลยเล่น bet สูงอะ ไม่น่าห้าวเล่น bet สูงเลย turbo auto ก่อนนะ10 ครั้งพอ จริงๆก็อย่าเล่นนะถ้า bet ถ้าทุนน้อยอย่าเล่น bet สูง โอกาสแตกมันก็น้อยไปตามนั้นนะ จริงๆนะที่จะมีโอกาสแบบแตกภายใน 5-6 ครั้งอย่างเงี้ย เราก็ได้มีโอกาสน้อยกว่าเดิมอ่ะ10 ครั้งเมื่อกี้ bet 10 บาทเนาะอุ้ยสวย จะไป จะไปจะไป ตอนนี้ได้กำไรอยู่นะตอนนี้ได้กำไรอยู่นะ ยาวไปนะคะวันนี้นะ เฮ้อไหลเลยไหลเฉยไหลเฉย ไหลเฉย เพิ่ม bet ก่อนนะ ตอนนี้เล่น10 บาทได้ละ ไม่ต้องกลัว 30 ครั้งไปเลย โอ้โห ทำไมมันเพิ่ม bet ปุ๊บมันเกลืออย่างนี้วะ เออ สวย <coughs> เจ็บคอนิดนึงนะทุกคนนะ ขออภัย เฮ้ย เฮ้ย มันจะไม่มีโอกาสเลยเหรอ แรงมากนะ แรงมากนะ ก็คือเกือบแล้วเมื่อกี้ เกือบแล้วอะ ถ้าไม่อยากรอซื้อไปเลยนะคะ free game bet 10 บาทก็น่าจะ500 บาทอะทุนเราไม่พอเนาะ ก็ภาวนาภาวนาไปก่อนนะคะ ตอนนี้ เอ้ย พอละจ้า เจอดอกเพลงไปจ้า พอละจ้า งานนี้นะคะ อีก2 ครั้งนะคะถอนเลยพอละบ่ไหวแล้ว ปังบ่ไหวนะคะ ปังบ่ไหวนะคะ เจอดอกเดียว โอ้โห เจอดอกเดียวก็คือลุยจ้า ลุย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 เลยเนาะ2,200ไปเลยนะคะ วันนี้ก็พอแล้วนะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาทุกคนก่อนนะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้นะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะจ๊ะ จากทุน100 บาทก็เสียวได้นะคะร้อยเดียวเสียวได้เด้อ โอเคสำหรับไปก่อนเด้อทุกคน สวัสดีจ้า